สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3ts Channel นะครับอยู่กับเกมเดิม Ragnarok Origin นะครับวันนี้ก็มีเจ้าตัว กาชาใช่ไหมเรียกกาชาใหม่มาอีกแล้วครับก็คือ
ทุกครั้งที่เข้าไปในศาสนจักร
แฟชั่นอันนี้ฮะแฟชั่นเขาเรียกว่าอะไรวะ
ข้าก็รู้
นักวิ่งเหรอ แต่ถ้าพอยขานี้แบบเหมือนแบบ กิ๊บเก๋อยู่นะเอาจริงดูแบบ แนวๆอ่ะเหมือนแบบพวกสไตลิสต์เนาะเหมือนพวกแบบดารานางแบบอะไรอย่างงี้เลยนะอ่ะโอเคทุกคนก็ เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะว่าของอันไหนที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรามาดูทีละอันนะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากตัวหมวกก่อนเลยนะฮะหมวก โอ้สไตลิสต์จริงๆด้วยครับสไตลิสต์ฮะก็คือ หมวกนี้จะบวก P Def 16นะครับ Strength 4 Wis 10ฮะ10เลยเหรอ เฮ้ยเยอะจัง Damage 3.5 Damage 3.5 แล้วก็ Healing Receive Effect อีก 5% นะครับ Ignore คือเจาะเกราะ P Damage เจาะเกราะ Damage อีก 4 เมื่อ base level ละครของตัวละครเนี่ยทุกบวก7เลเวลเนี่ยจะสร้าง damage ต่อบอสเพิ่มขึ้นอีก 0.5% โอ้ยนี่แอบดีนะรู้สึกว่ามันแบบ มันยังแบบไปได้อีกเนอะถ้าเกิดเวลเราเยอะขึ้นมันก็จะเก่งขึ้นไปอีกนะครับก็อันนี้เหมาะกับ คิดว่าเป็นสายตีบอสนะเป็นสายแบบสาย damage นิดนึงครับสายแบบที่แบบทำ damage ต่อบอสแล้วก็พวกแทงบอสค่อนข้างเหมาะเพราะว่า หนึ่งคือเราตีบอสแรงขึ้นตัวบอสเบาลงนะครับเจาะเกราะเยอะขึ้นนะครับ P damage เยอะขึ้น Vit เยอะเหมือนกันนะครับ receive effect ในการรับ heal ก็เยอะขึ้นอันนี้เหมาะกับสายแบบ แนวหน้าเลยนะแนวหน้าเลยนะฮะแต่ว่า แอบรู้สึกว่าแบบ อยากให้สวยกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะแต่ไม่ว่าแล้วกันนะอ่ะไปดูต่อ ต่อมาตัวของ Grey Mask นะครับหรือตัวเจ้า เรียกว่ามาร์คสีเทานะฮะ ส่วนปากนะครับ P Def 16 นะครับ P Attack M Attack 2.5% ถ้า damage ต่อ Demi Human อีก 3% นะครับแล้วก็ลด damage จาก Demi Human อีก 3% นะครับ All Stat บวก2บวก10ก็ cooldown ลบ 3% ฮะ บวก12สร้าง damage 2% M damage อ๋อนี่ชอบ M damage เป็นไรธาตุแบบ M damage ก็คือเป็นสายเวทเนาะนะครับแล้วก็ได้รับตัวของไรธาตุเนี่ยเบาลงอีก 2% คือเป็นเรดิก 2% มีความเป็นเรดิก 2% โอ้ เฮ้ยส่วนปากนี้ดีจังวะ แอบรู้สึกทำไมมันดูแบบ stat มันดีจังวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขออนุญาตเช็คส่วนปากของแต่ละคน แต่ผมเองเนี่ยก่อน เพราะจำได้อยู่ว่า 2.5 มันเยอะมากเลยนะนี่ผมมีแค่ 2% เอง หรือเปล่าเดี๋ยวเช็คที่ละอันเลย แปลกๆแปลกๆดูรู้สึกแปลกๆจริงๆก็พูดเอาอีกนอ อันนี้ปุ๊บแมสนี้แมสนี้ strength เฮ้ยไปเล่นไปเฮ้ยเอาจริงๆเฮ้ย กลายเป็นว่าอันนี้ stat ดูโกงเลยว่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมคือแต่หลังที่เราแบบ ที่เราได้กันมาทุกคนหรือมีกันมา มันไม่มีไหนที่บวกขนาดนี้เลยนะเนี่ย ขนาดที่เราใช้อย่างผมใช้เมียวไปที่บอกว่าเขาบอกว่า OP สุดๆแล้วใช่ปะ ก็ยังแค่ 2% นะเว้ย เนี่ยแล้วก็บวก10จะได้เนี่ย ขนาดกลางอีก 3% แล้วก็เนี่ยลบ ตัวของ variable cast time 2% อันนี้คือ 2.5 นะ 2.5 ไม่พอนะ ยังโดนคนเบาลงอีก3แรงคนอีก3บวกอีก2 stat ถ้าบวก10กูเราลบอีก3บวก12โดนเบาอีก2เฮ้ย เอาตลกไปนี่มันดีนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห stat นี่สวยเลยอ่ะจริงๆ คืออย่างมีแบบไปใครที่ไม่ทันนะผมว่าก็อย่างจะได้ผม เขาบอกไอ้เนี่ยมันดีสุด ใช่ไหมบอกเออเนี่ยดีสุดต้องมีผมเลยต้องจัดหนักจนต้องเอาให้ได้มีแบบไปเนาะ แต่อันนี้มันดูเหมือนจะทรงแบบจะดูดีเหมือนกันนะครับก็ผมว่าใครที่ไม่มีแบบไปก็อันเนี้ย ใช้แบบ สบายเลยอ่ะดีกว่าด้วยมั้งเนี่ยเหอะอ่ะโอเคทุกคน ดูแว่นตาต่อ แว่นตานะครับ Stylish Glass นะครับก็คือ PDEF 16 นะครับแล้วก็สร้าง damage ต่อ player 3 นะครับ เดือ damage player บวกลง 5 เป็นสาย PvP นี่ว่า P damage 1.5 N damage 1.5 ก็เราลบ3 ออแต่บวก 3 เมื่อบวก12เมื่อ Attack มีโอกาส 10% ทำให้ P Attack M Attack ของตนเพิ่มอีก 2% ต่อเนื่อง 10 วิ cooldown แค่ 15 วิ ส่วนตานี้ก็ดีอีกแล้วมั้งเนี่ยอีกแล้วอีกแล้ว ขอเปรียบเทียบหน่อยว่ะ ผมใช้อะไรอยู่วะผมใส่พวกนี้อยู่มั้ง เออเนี่ย 1.5 ใช่ไหม ขอเช็คเลยนะ อันนี้ 1% attack 1% อันนี้ก็เป็นสาย heal เนอะสาย heal พวก heal effect อันนี้ 1% แค่ทำ move speed attack Luna เผลอๆจะเป็นอันเดียวที่ได้ P damage N damage ถึง 1.5% ทุกคนในแค่ 1% สมมตินี่ 1.5 นะ กลายเป็นว่าเหมือนของใหม่จะดีกว่า damage ต่อ player ก็เบาลงสาย PVP แบบ จุกๆเลยนะ คือตีคนกับโดนคนเบาลง และยัง P damage N damage อีก 1.5 นะกูว่ากูดาวลบอีก 3เอาแต่บวกอีก 3 โอ้โห เอาสิวะ ทำไมแฟนนี้มันดูทรงมันดูดีจังวะ จริงไม่ได้อวยเนี่ยพูดจริงๆผมรู้สึกว่า มันดีแปลกๆว่ะดูต่อแล้วกันสุดท้ายแล้วผมว่าชุดแม่ง OP แน่เลยไม่รู้ ผมไม่รู้มาก่อนเนี่ยนะมันคืออะไรนะอ่ะโอเค P Attack 3.5 Attack 3.5% อันนี้ดูมันเยอะนะ P Damage Reduct Damage Reduct อีก 4 HP Recovery 5 นี่เฉยๆนะ Healing Receive Effect 10% Heal Receive Effect อีก 5อ๋อแต่บวกอีก 3 เมื่อปล่อย skill มีโอกาส20ที่จะเกิด Healing Effect บวกอีก 5 โอ้โห อะไรวะน่ะ โคตรกลมกล่อมอะชุดเนี้ยสำหรับสาย heal นะกลมกล่อมจริง Healing Effect บวก 10 ไม่พอนะ เมื่อเรา heal ไปเรื่อยมีโอกาสที่จะแรงอีก 5% อีก cooldown 13 วิ ต่อเนื่อง 10 โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวต้องเช็คชุดเลย เช็คชุดต่อ ชุดที่เป็นสายมี Healing Receive Effect หรือ Healing Effect เนี่ย อันเนี้ยบวกแค่ 5 เห็นปะอันนี้บวกแค่ Receive Effect 5% แล้วชุดแฟร์ส่วนมากมันจะ 3 เว้ย กาชามันจะ 3 ใช่ไหม 3.5 มันจะมีเฉพาะอีเวนต์พิเศษทุกคน เนี่ย ผมชุดผมก็ยังใช้แค่ 3% นะ เนี่ย 3.5 ใช่ไหมพวกเนี้ย มันจะเป็นพวกแบบ พวกพิเศษจริงๆ อีเวนต์เนี่ยลองหาดูนะ 3.5 อ่ะโอเค อันนี้คือชุดลูกวัวที่มันเป็นสาย heal เนอะมี heal effect กับ receive effect เห็นปะคืออันนี้เป็นชุด heal เนอะ แล้วก็ชุดคุณหมอก็ไม่ใช่สาย heal เท่าไหร่นะครับ ในชุด 3% เนี่ย 3% 3% 3% 3% มีอันเนี้ย เนี่ยอันนี้ 3.5 ที่มันสายที่ต้องแต่ว่าราคาแรงกระจัดนะ อันนี้คือราคาแบบ 3,000 กว่านะครับ ฮันบก แล้วก็ชุดอันนี้ตัวของ Flower L ก็ 3.5% อันนี้ก็ชุดแฟร์ก่อนก็ถือว่าโอเค อันนี้ก็ 3.5% เนอะก็ คือ 3.5 มาทุกคนมันจะเป็นชุดแบบ ไม่เยอะที่จะเป็น 3.5 นะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่พลาด 3.5 ไปแล้วก็ เนี่ยเป็นตัวหนึ่งเนอะแต่นี่คือเอาจริงอะ ดูจาก stat นะผมว่าอย่างชุดพวกเนี้ยที่เป็นแบบชุดของหอคอยอะ ยังจะไม่เท่ามันเลยนะเว้ยอันเนี้ย แต่มันเป็นสาย heal เนอะมันไม่ใช่สาย damage หรอกสาย damage ผมว่ามีตัวอื่นที่น่าสนใจกว่านะแต่ถ้าเป็นสาย heal ผมว่าตัวนี้แบบ น่าจะ tier 1 แล้วนะ เข้าใจว่า tier 1 อันเนี้ย ผมจะว่าเนี้ยคือ tier 1 แล้วยังไงก็ต้องมีครับ มองเผินๆเนี่ยเรียกว่ารับ heal แรงขึ้นอีก5เนอะ heal แรงขึ้นอีก10เผลอๆ15โอ้โหว่ะ จริงอันนี้ต้องมีทุกคนผมว่าฮิวก็ ใครไม่มีก็แลกเอาไว้ก็ได้นะผมว่า มันไม่น่าจะมีชุดที่บวกฮิวอะไรขนาดนี้แล้วนะคือฮิวทั้ง ฮิวปกติทั้งปล่อย skill แล้วมีโอกาสบวกทั้ง receive รับอีกจริงอันเนียนๆอันนึงแล้วกัน เอาแพ็คเด้ง โอ้โหอะไรวะนะ โอ้ขายเก่งชี้ผาย <laughs> ขายเก่งชี้ผายมาขอให้ไม่สุภาพด้วยนะครับขอให้ไม่สุภาพมาขายเก่งจริงๆนะ โอ้ แห้งๆไปโอเค2อันทุกคนโอเคสไตลิสต์ใหม่ของเรานะคือเรียกว่ายังไม่ได้หรอกแต่ว่าผมนะผมคงต้องเปิดนะครับคงต้องเปิดแหละเพราะว่าดูแบบ มันไม่มีไม่ได้ทุกคนก็ไม่มีไม่ได้นะฮะก็ ใครที่ลังเลนะผมว่ามีก็แลกไปเหอะสายฮิวนะจริง ลองเปิดดูก็ได้ เปิดได้ก็โชคดีไปไม่เปิดไม่ได้ก็แลกเถอะนะ <laughs> ก็แลกไปค่อนข้าง OP นะทุกคนยังไงก็เป็นชุดที่สายฮิวผมมองว่า tier one นะฮะควรมีก็ใคร ที่มีทรัพยากรก็แลกไปนะครับแต่ตอนนี้มันยังสุ่มได้ทุกคนก็ลองสุ่มไปก่อนแล้วกันเผื่อโชคดีได้นะครับอ่ะ โอเคทุกคนวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับยังไงขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะครับยังไงผมฝากทุกคนกดไลค์กด sub เป็นผมด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเวลาผมไลค์กับลงคลิปมันในแจ้งเตือนสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างทุกคนเจอกันใน part หน้านะฮะ บ๊ายบายครับ